พี เอช ดี ซึ่ง พี เอช ดี ก็ย่อมาจากอะไรไหมครับ Permanent Head Damage นั่นเองครับ <laughs> ล้อเล่นครับนะฮะ Permanent Head Damage ก็จะแปลอะไรครับ การทำลายหัวสมองของเราอย่างถาวร คือบางคนบอกเรียน พี เอช ดี แล้วมันเหมือนแบบเรียนมันเครียดกลายเป็นเพี้ยนหรือกลายเป็นบ้าเคยเห็นไหมด็อกเตอร์บ้าๆ พี เอช ดี พวกนั้นนะครับผมก็ล้อเล่นนะครับ พี เอช ดี ก็คืออะไรครับ ก็คือ Doctor of Philosophy ก็คือ Doctor of Philosophy คืออะไรครับ คือพวกปริญญาเอกนั่นเองครับ แล้วก็ไปดูเมจง major อะไรกันแล้วกันนะครับ ต่อไปภาษาอังกฤษกันหน่อยดีกว่าครับ เรื่องราวของภาษาอังกฤษบางคนครับ ผมถามว่าเฮ้ยสอบ TOEIC หรือยัง มีคนถาม TOEIC เนี่ยโทรหาใครล่ะครับอาจารย์มันมันไม่ใช่โทรศัพท์โทรหาเขาอีกโทรอีกอย่างนั้น TOEIC Test of English for International Communication การสอบภาษาอังกฤษเพื่อไปสื่อสารระหว่างประเทศนะฮะ International Communication เป็นการสอบระดับภาษาอังกฤษที่ที่ถือว่าง่ายง่ายหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะไปทำงานต่อนั่นเองครับ แต่ถ้าจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกก็ต้องสอบอะไรที่มันยากขึ้นไปอีกหนึ่งก๊อกก็คืออะไร TOEFL TOEFL เนี่ยนะครับก็คืออะไร Test of English นะครับ as a foreign language Test of English as a foreign language บางคนครับบอกว่าจารย์ฮะ TOEFL มันยากอะผมไม่ไหว และผมรู้แล้วว่า TOEIC ผมก็ยังรู้สึกว่ามันง่ายกว่า TOEFL แต่ TOEIC ผมก็ยังไม่ไหว มันมีอะไรที่มันง่ายกว่า TOEFL กับ TOEIC ไหมครับจารย์ เออก็ถ้า TOEFL หรือ TOEIC ยังไม่ไหวเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ไปสอบโทนาฟก่อนนะครับ เพราะว่าเออมันไม่มีแล้วละครับ ต้องพยายามทำให้ได้แค่นี้กัน และอยากจะบอกนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ ว่าเขาบอกในอนาคตอันใกล้นี้ เขาไม่แน่นะอาจจะทำเป็นมาตรฐานระดับประเทศเลยครับ คือใครจบปริญญาตรีต้องมีคะแนนข้อสอบ TOEIC อย่างน้อย สี่ห้าร้อย ถ้าถามผมผมเห็นด้วยนะครับ ผมเห็นด้วยมาก ๆ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษกันมากขึ้น
พบกับรายการ Click รายการที่จะทำให้คุณคลิกกับวิชาที่เคยงงที่ Mahidol Channel